เห็นไหม <laughs> จบ ถ้าเป็นเพชรเนี่ยจะเอาไปขายให้ ไม่มีจริงๆ นะ เวลาไม่มี โอ้ ก็แบบนั้นแหละพี่ พอไม่มีมันก็ไม่มีนั่นแหละ ติ๊กลิก ฮัลโหล ยั่วหน่อยค่ะ โอ้ หนูเหนื่อยยั่วแล้วอะ มาไม่ทัน จะเอาอะไรมา เอาอะไรมาแลกคะ เอาเพชรมาแลกดิ ไม่งั้นหนูจะลงแล้วนะ ไปค่ะพี่ๆ Hello you, bye bye. I go sleep. Oh, yeah. Okay. See you. เหนื่อยมากเลยอ่ะ หนูไลฟ์ตั้ง 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเลยเนี่ย